ตอนนี้ อยู่ในสภาวะตลาดหมีก็จริง แต่อดีตผู้บริหารอย่าง Goldman Sachs คือคุณรอพอลนะครับ เขาก็มีการคาดการณ์การเติบโตของคริปโตเคอเรนซี วันนี้เราจะมาพูดถึง มุมมองของเหรียญมีมฝั่งของอเมริกานะครับ แล้วก็เหรียญต่างๆ ฝั่งของอเมริกามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตาม เหรียญต่างๆในฝั่งของอเมริกานะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมี Sol นะครับ Dogecoin แล้วก็ชิบะนะ ผมก็จะพยายามเรียงเหรียญประมาณนี้นะครับ คือเหรียญใหญ่ก่อน แล้วก็ Dogecoin แล้วก็ชิบะนะครับ แล้วก็ข่าวชุดแรกเนี่ย ก็จะเป็นสถานการณ์ทั่วไปเป็น Macro Economic นะครับ ฉะนั้น คุณสามารถที่จะดูตามสไลด์ข้างหลังได้เลยนะครับ ว่าผมพูดถึงหัวข้ออะไรบ้าง เอาแหละนะครับ มันมี บทความอันหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจของ Goldman Sachs นะครับ อันนี้เป็นอดีตผู้บริหารนะครับ ของ Goldman Sachs ชื่อว่า Raoul Pal นะครับ จะสะกดยังไงก็ได้นะ Raoul Pal หรือ Raoul Pal นะครับ แล้วแต่ การสะกดของแต่ละพื้นที่ละกัน อันนี้อดีตผู้บริหารของ Goldman Sachs นะครับ เขา ได้คาดการณ์นะครับ ว่าตลาดกระทิงครั้งต่อไปเนี่ย ตลาดคริปโตจะเติบโตถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์ จากปี 2021 ที่เป็นตลาดกระทิงแค่ 3 ล้านล้านนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยจากปี 2017 ที่โตมาถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์ นะครับ เพราะอย่างแรกคือการหลั่งไหลเข้ามาจากนักลงทุนสถาบัน และอย่างที่2คือเรื่องของ ปัจจัยเรื่องของครอบครัวครัวเรือนต่างๆนะครับงั้นเขาบอกว่าการเติบโตเนี้ย เป็นส่วนหนึ่งคือ การหลั่งไหลเข้ามาในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะครับของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ก็มีข่าวของ BlackRock นะครับแล้วก็เรื่องของ Ethereum Future ETF ด้วยนะครับ ที่กำลังมีการผ่านเนาะแต่ว่า BlackRock น่าจะเป็นตัวหลักเลยนะครับที่เข้ามา ฉะนั้น ไซส์มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ ประชาชนทั่วไปหรือครอบครัวนะครับ ที่กล้าเข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ในพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับ ฟองสบู่นี้นานเหลือเกินเยอะเหลือเกิน แล้วก็ ปัญหาอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการเก็งกำไรมันก็นานแล้วก็มันก็เยอะนะครับ แต่ความเสี่ยงมันก็สูงนะครับ พอเสียได้ พอตอนได้ก็ได้อย่างเยอะเลยนะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ ให้ ทางภาคส่วนของครัวเรือนเนี่ยเข้ามาเสี่ยงตรงนี้นะครับมีการเติบโตและการขยาย เกี่ยวกับ ผู้ถือผู้เข้ามาซื้อผู้เข้ามาเดิมพันในคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า คนรู้นะครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับเราเขาฝากมั่นใจ มากกว่า สินทรัพย์ตัวอื่นนะครับอันนี้ก็อาจจะยกเว้นพวกทองคำอะไรพวกนี้นะครับอาจจะดีกว่าหุ้น อะไรอย่างนี้นะโดยทั่วไปนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ ในอนาคตเดี๋ยวเราก็ดูกันนะครับว่าตลาดเนี่ยจะไปในทิศทางไหนเนาะเพราะตอนนี้ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการเข้ามาถือละมันจะไปลามถึงการทำธุรกิจต่างๆนะครับธุรกิจต่างๆก็จะเข้ามา ในการโอบอุ้มและก็ผสมผสานเข้ากับคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง โอเคเรามาดูข่าวของอีลอน มัสก์ด้วยกันนะครับเนื่องจากอีลอน มัสก์ตอนนี้ก็ได้โจมตีทาง Facebook นะครับที่เป็นคู่แข่งกันเพราะว่า ทาง Twitter นะครับกับ Meta ตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่ นะครับในเรื่องของฟีเจอร์นะครับแล้วก็การตลาดเนาะเพราะว่า ข้อกล่าวหาของอีลอน มัสก์ที่กล่าวหามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กคือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาใช้คนที่ลาออกจาก Twitter นะครับเพราะอีลอน มัสก์เป็นคนไล่ออกเองนะครับ ดังนั้นก็มีพนักงานบางคนเนี่ยที่ออกจาก Twitter ไปอยู่กับฝั่ง Meta เขาก็เลย สามารถที่จะผลิต ไอแอปพลิเคชันนะครับหรือโซเชียลมีเดียขึ้นมาแข่งกับ Twitter ได้นะครับแล้วก็กลายเป็นเปิดศึกมวยกัน แต่วันนี้นะครับไม่ได้มาพูดถึงเรื่องมวยแต่มาพูดถึงเรื่องของอัลกอริทึม อีลอน มัสก์มีการกล่าวหา Facebook นะครับหรือ Meta บอกว่าความไม่โปร่งใสเรื่องเกี่ยวกับอัลกอริทึม นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองอะไรพวกนี้ ดูเหมือนว่า Facebook ไม่อยากแตะ Meta ไม่ค่อยอยากแตะนะครับเหมือนมีการหลบ ไอ้เรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ Facebook เคยโดนเรื่องนี้ด้วยนะครับเลยไม่กล้า เอามาแบบเปิดเผยมากเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะ แชร์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการเมืองได้อย่างแพร่หลายเนาะนะครับเดี๋ยวนี้คนพอเวลาไปตามการเมืองเขาไปตาม TikTok แหละหรือไม่ก็ Twitter นะครับส่วนหนึ่งคือมาร์คเส้นไม่ใหญ่พอ นะครับที่ จะมีคนแบบว่ากลัวแกมากกว่าอีลอน มัสก์นะครับอีลอน มัสก์เส้นใหญ่กว่าส่วนตัวผมนะคือคำว่าเส้นเนี่ย หมายความว่าคนไม่ค่อยกล้าเข้าไปแตะแก นะครับขนาดอีลอน มัสก์เนี่ยแชร์เรื่องของ ลูกของโจไบเดนนะครับที่ ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับใน ในยูเครนนะครับ ยังไม่มีคนกล้าแตะอีลอน มัสก์เท่าไหร่นะครับอาจจะไป เล่นทางอ้อมอะไรอย่างนี้เล่นพวก Dogecoin เรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแสดงให้เห็นว่าอีลอน มัสก์อ่ะใหญ่พอสมควรนะครับที่มีคนยำเกรงฉะนั้น ส่วนหนึ่งนะครับที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่กล้าแตะเพราะว่า มันมีคนโจมตี Meta มาเยอะเหมือนกันนะครับกับเรื่องนี้ ฉะนั้นคนที่พูดนะครับคือไมเคิล แชลเลเบอร์เกอร์นะครับผู้มีอิทธิพล ทางด้านการเขียนโพสต์อะไรพวกนี้จะมีคนติดตามนะครับเขาก็บอกว่านะครับ คำยืนยันของมาร์คนะครับเกี่ยวกับซักเคอร์เบิร์กที่ว่า Facebook เนี่ยยังคงเปิดกว้างทุกมุมมองแต่ เรื่องที่ไม่กล้าเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งการเมืองต่างๆเนี่ยแหละนะครับที่เป็นจุดที่ทาง Meta เนี่ยไม่กล้าแตะหรือ Facebook เนี่ยไม่กล้าแตะ ก็นะครับมีการพูดถึงนะครับอันเนี้ยมาจาก Sky News นะครับออสเตรเลีย นะครับ Sky News ออสเตรเลียก็มีการ สืบสวนเชิงลึกนะ โดย ให้ความกระจ่างนะครับว่า ไอ้ มุมมองบางมุมมองที่จะต้องมาอภิปรายกัน ในโซเชียลมีเดีย นะครับมันเป็นการไม่สมควร นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับ The Voice ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงสินค้านะครับเราก็มุมมองเกี่ยวกับ ระดับนานาชาติอะไรอย่างนี้ นะครับก็ ทำให้ เราเห็นนะครับว่า Meta เนี่ยเขาไม่กล้าเรื่องนี้ นะพอ Twitter เนี่ยหลักๆเนี่ยยังอยู่ฝั่งของอเมริกาใช่ไหมนะครับ พวกเซิร์ฟเวอร์พวกพื้นฐานของเขาส่วนใหญ่อยู่ฝั่งอเมริกานะครับคือ Twitter จะใหญ่หลักๆเนี่ย คือโซนของทางยุโรปนะครับแบบเป็นที่นิยม ในฝั่งนั้นนะครับแต่ Meta เนี่ย มันไประดับถึงนานาชาติแล้ว นะครับดังนั้นสิ่งที่ทำเนี่ย หรือจะมีการวิพากษ์ วิจารณ์ทางการเมืองแบบเปิดเผย มันเป็นเรื่องแบบว่าละเอียดอ่อน นะครับแต่ในส่วนของอเมริกาเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วรายละเอียดผมก็ไม่ได้รู้มากนะครับแต่ในบทความข่าวเนี่ยพูดไว้ประมาณนี้ แล้วทาง The Voice นะครับเขาก็พูดอีกนะเกี่ยวกับ Meta นะครับเกี่ยวกับFacebook เนี่ย ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานที่อ้างว่าน่ากังวลเกี่ยวกับกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นที่ Meta อนุญาตให้สถาบันต่างๆเช่น Royal Melbourne นะครับ Institute เนี่ย of Technology เนี่ยปิดปากสื่อมวลชนของออสเตรเลียนะครับโดยการดูหมิ่นกฎเกณฑ์ นะครับที่กำหนดฉะนั้นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Meta เพื่อแยกออกจากความรับผิดชอบในการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับตรงนี้ก็ มันน่าจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแหละนะครับเพราะอันนี้มันพูดไปถึงข้ามไปถึงออสเตรเลียด้วยนะครับก็ทำให้ Meta เนี่ยขยับลำบากเพราะว่ามันเป็นบริษัทที่ไปถึงระดับโลกแล้ว วันนี้นะครับแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งอันนี้เกี่ยวกับ Dogecoin นะครับแต่อาจจะเป็นการเกี่ยวทางอ้อมนะครับเนื่องจากแม่ของอีลอน มัสก์ชื่อ แมเยมัสก์นะครับ ก็ได้กล่าวว่าถ้าคุณเป็นสุนัขเนี่ย X คือจุดที่คุณควรอยู่ในการตอบสนองต่อโพสต์ของมัสก์นะครับเขาก็กล่าวว่า X เนี่ยชื่อเดิมของ Twitter เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นพันธมิตรกับ Dogecoin นั่นเองหรือ Doge นั่นเองนะครับ X เป็นสถานที่เป็นมิตรกับสุนัขและ Doge นะครับและเป็น สถานที่ที่เป็นมิตรกับสุนัขและ Doge เหมือนกันอันนี้เขาก็ มีการโพสต์บน Twitter ของอีลอน มัสก์นะครับวันที่ 23 สิงหาคมปี 2023 ข่าวต่อไปนะครับก็จะเกี่ยวกับ Solana หรือ Sol นะครับเพราะว่าแพลตฟอร์ม Poloniex นะครับวันนี้เขาก็พยายามที่จะโปรโมตตัวเองนะครับว่า เป็นแพลตฟอร์มที่ ผมจะพูดว่าไงดีนะครับคือโปร่งใส มีการค้นหาอย่างลึกนะครับว่า สินทรัพย์เนี่ย ตัวไหนนะ จะเป็นตัวที่สามารถที่จะเพิ่มสภาพคล่องได้ดีที่สุดหรือเติบโตได้ดีที่สุด หนึ่งในนั้นคือ Sol หรือ Solana นะครับเพราะเขาอ้างอิงไปถึงแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างเช่นตัวของแพลตฟอร์มทาง Ethereum หรือ BNB นะครับคุณเฉินนะเป็นคนกล่าวนะครับ ทั้ง BNB ก็จะเป็น Binance ใช่ไหมแล้ว Coinbase ก็จะเป็นทางฝั่งของ Ethereum นะครับเฉินเขาก็กล่าวประมาณนี้นะครับว่า กระดาน Poloniex เนี่ยเป็นกระดานที่สามารถหาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ย ได้ดี นะครับดีกว่า2อันนั้นนะครับที่มาจากทาง Ethereum และก็มาจากทาง BNB เนาะเพราะว่า Poloniex ไม่ได้สังกัด เครือข่ายไหน นะครับจริงๆคือ CEO เก่าคือคุณจัสตินซันนั่นแหละ นะครับแต่เขาพยายามโปรโมทอย่างนี้ว่าเอ้ย Poloniex เขาก็มีข้อดีนะครับคือจะสามารถจัดหาสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่จะเติบโตได้ในอนาคตโปรเจกต์ที่จะเติบโตได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับดีกว่าที่อื่นนะครับที่เป็น กระดานใหญ่ๆอย่าง Coinbase แล้วก็ Binance นะครับของฝั่งของ Ethereum แล้วก็ BNB เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมี story ให้พูดมากกว่านี้ แต่จริงๆไม่น่าจะสำคัญอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นการโปรโมท Poloniex นะครับ Poloniex ก็อยู่ทางสหรัฐอเมริกานั่นแหละนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องทำให้ตัวเองมีพื้นที่นะครับ Solana ก็เป็นเหรียญทางฝั่งนู้นอยู่ด้วยนะครับ แต่เสียดายที่มันโดน Security ไปเนาะ มันก็ต้องให้เหรียญอื่นโตก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวของ Solana Pay ก็ผสมผสานกับ Shopify นะครับ เพื่อจะทำให้ e-commerce กับการชำระเงินของสกุลเงินดิจิตอลเนี่ย สามารถเชื่อมต่อหากันได้ ฉะนั้น Solana Pay นะครับ เปิดตั้งแต่ปี 2022 เดือนกุมภาอันนี้นะครับ มาจาก Solana Lab นะครับ เพราะ Solana Lab ก็ มีท่านหนึ่งชื่อ จอร์จเฟนนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจของมูลนิธิ Solana Foundation เขาก็กล่าวในแถลงการณ์นะครับ ก็จะทำให้ Shopify เนี่ยเข้าสู่เว็บ 3.0 โดยตรง โอเค ข้อมูลของ Solana มีอยู่ประมาณนี้ เราไปรับชมเหรียญต่อ มาต่อของฝั่งของ Coinbase นะครับ ก็ มีท่านหนึ่งชื่อ เจสเซ่ พอลแลกนะครับ อธิบายว่าเบรนอาร์มสตรองหรือ CEO ของ Coinbase เนี่ย เขามีวิสัยทัศน์ นะครับ ในการที่จะ ทำให้ Coinbase เนี่ย แล้วก็อุตสาหกรรมของ Cryptocurrency เนี่ย มันถูกใช้งานมากขึ้น มันก็จะเป็นพวก DApp พวกแอปพลิเคชัน พวก DeFi กระจายอำนาจต่างๆนะครับ เพื่อเข้าถึงหลายพันล้านคน เพราะเขาเชื่อว่านะครับ Coinbase เนี่ยจะเป็นองค์กร นะ คนนี้ นะครับ Pollack เนี่ยเขาเชื่อว่า Coinbase จะเป็นองค์กรที่ใหญ่พอที่จะอยู่ในฝั่งของอเมริกา นะครับ ได้ และเมื่อถึงเวลาเกี่ยวกับ ไอ สินค้าหรือ productivity เกี่ยวกับเว็บ 3 ที่มันจะต้องเอาออกมาเนี่ย Coinbase จะเป็นตัวตั้งตัวตีหลักเลย นะครับ ในการดันพวก เทคโนโลยีเกี่ยวกับเว็บ 3 ที่เพื่อจะเข้าถึง บรรดา ผู้ใช้นะครับ หรือ user ต่างๆ ครับ เราก็มาเหรียญสุดท้ายด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มของเหรียญชิบะ เริ่มต้นด้วยโบนก่อนนะครับ เนื่องจากโบนตอนนี้ ก็ แพลตฟอร์มของตุรกีเนี่ย ที่ชื่อว่า iSleepex นะครับ ผมก็สะกดไม่ถูกนะ ฉะนั้นเป็นแพลตฟอร์มที่ประกาศรายชื่อโบนนะครับ โพสต์ในโพสต์ของ Twitter หรือ X นะครับ ซึ่งจะมีการจด เอาโบนเนี่ยเข้ามาในกระดานของตัวเองด้วยนะครับ ก็ อันนี้เป็นการโพสต์จากลูซี่นะครับในวันที่ 22 สิงหาคมปี 2023 นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะกาวโบนต่อนะครับ รอที่โบนจะเข้ากระดาน Binance นะครับ เราก็ ตัวของ Shibarium ให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อย Bone ออกมา เพราะมันมีวาฬเก็บ Bone เข้าไปใน Cold Wallet แล้วครับตอนนี้ เอาแหละนะครับ วันนี้เรื่องของ Shibarium ที่จะมีการแก้ไขกันเนี่ย นะครับ เนื่องจากปัญหาของการ lag นะครับ การเพิ่มขนาด มีปัญหานะครับ คือหมายว่าจำนวนของบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะขยายตัวจำนวนธุรกรรมหรือ node ได้จริงๆ ก็เลยทำให้ทาง ทีมงานของชิบะต้องพัก Shibarium คือมีการ shutdown Shibarium เพื่อจะทำการเปิดใหม่ นะครับ วันนี้ทางไชโตชิคุซามะนะครับ เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ได้รับการปรับปรุงและปรับให้เหมาะสมนะครับ คือการพัฒนาพวก L2 ต่อไป เนาะก็ จริงๆไม่ได้การพัฒนาหรอกนะครับ คือแก้ไขอยู่ นะครับ เพื่อจะทำให้พอเวลาเปิดตัวออกมาเนี่ย นะครับ เราก็มีการใช้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวก็จะได้เห็นเองนะครับ จริงๆคือ Shibarium มันออกมาแล้วแหละ แต่มันไม่เหมาะกับการเก็งกำไร พอจะออกมาดันเจอสงครามของรัสเซียพอดีนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้แหละ แต่ผม เชื่อว่าส่วนตัวจริงๆอ่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงหรอกนะครับ แต่ว่าเขาต้องพยายามทำให้ราคาของชิบะร่วงลงก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับ นะครับ มันมีบทความมาหนึ่งผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ บอกว่าถ้าเกิดกรณีที่ชิบะเนี่ย มีการเปิดตัวของ Shibarium ออกมานะครับ หลังจากมีการอัปเกรดหรือมีการซ่อมแล้วการปรับปรุงเนี่ย แนวต้านตรงนี้มันจะสามารถทำลายไปได้หรือเปล่าคือ 04 ตัว 1,000 ผมตอบเลยนะครับว่าไม่ได้ ทำไมถึงตอบงั้นนะครับ ดูที่ตลาดพอแล้วชิบะนะ ดูแค่ Ethereum Dot แล้วดูที่แนวโน้มการตลาด ถ้า มันอยู่ดีเป็นเหรียญที่พุ่งขึ้นมาตัวเดียวอ่ะ ผมว่าทรงเนี่ยอย่างแบดมากนะครับ คือมันจะขึ้นไม่ได้แรง นะ แต่ถ้าเกิดมีดอทมีชิบะแบบราคาดอท กับ Ethereum เนี่ยส่งไปจริงๆ ชิบะไปแน่นอน ไม่มีอะไรมากนะสำหรับทฤษฎีของผมนะ ส่วนตัว ท่านคิดว่ายังไงนะครับ ชิบะ ขึ้นอยู่กับตลาดหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับ Ethereum หรือดอทหรือไม่นะครับ ไม่งั้น เขาคงไม่เข้ามากาวเปเป้กัน เนาะ ให้เปเป้เนี่ยขึ้นมาเทียบรัศมีกับชิบะ นะครับ เพื่อจะให้ มีพื้นที่ในการเล่นเหรียญมีมเพิ่มในปีนี้ เนาะเขาก็เลยช่วงนี้ก็เลยพักดอทไปก่อน แล้วพยายามที่จะไปเรื่องของโบนลีช นะครับ Bad Idea AI หรือไม่ก็เปเป้ ติดตามกันนะครับในปีนี้ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิด มีข่าวเรื่องของ 12 ตุลาเนี่ย มีการปลดปล่อยราคาของ Ethereum ออกมาจริงๆ น่าจับตามองนะครับว่าทิศทางของตัวของเหรียญอย่างชิบะเนี่ย จะเป็นยังไงเนาะ ก็ ขึ้นอยู่ที่ Ethereum แล้วนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มี กลุ่มนะครับชิบะแล้วก็ Mission New Moon VIP Dogecoin ด้วย นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้ หรือนะครับผมขอ ท่านผู้ชมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ กระดานนะครับ นั่นคือกระดาน Bitget ท่านใดสนใจนะครับ ในการสะสมลงทุนเหรียญต้นน้ำ ฝาก Staking Saving ได้หมดนะครับ เพราะมันก็มีเหรียญหลายเหรียญที่ กระดานหลักๆไม่มีอย่าง Binance นะครับ ก็สามารถที่จะ กระจายความเสี่ยงนะครับ คือมีการซื้ออีกกระดานเพื่อ กระจายความเสี่ยงนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากที่จะเข้าไปซื้อใน Trust Wallet อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าการซื้อการ swap มันยุ่งยากกว่ากระดานหลายท่านก็ให้กระจายกระดานเอาละกัน นะ โดยทั่วไปเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ หรือท่านใดอยากสนับสนุน ช่องนะครับ ก็ซื้อเหรียญ BGB ก็ได้ นะครับ ก็ Saving Staking ไว้รอตลาดกระทิง แล้วเรามาว่ากันนะครับว่า เหรียญของกระดานเนี่ยที่อยู่อันดับ 20 ของ Coin Market Cap หรือ Tier 2 ตัวเนี้ยของกระดาน Bitget จะเติบโตได้เท่าไหร่ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปศึกษาเพิ่มนะครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อ ทำให้การลงทุนและเม็ดเงินของคุณที่ลงทุนไปปลอดภัยที่สุด สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และเราก็หวังว่า meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึง